พี่จีรถคันนี้แม่งโคตรสวยเลยนะ
สีเดิมเลย
สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยนะผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผม วันนี้ผมมี แซด แปดร้อย สภาพโคตรสวยเลยพี่ฉีเข้ามาดูใกล้คันนี้เป็น แซด แปดร้อย ปี สองพันสิบห้า สีเดิมโรงงานทั้งคันใช่ไหมพี่เฉ
ใช่พี่
แล้วคันนี้ใครที่จะเล่น แซด แปดร้อย หรือใครที่หา แซด แปดร้อย อยู่นะ ผมบอกเลยคันนี้โคตรตอบโจทย์ เพราะว่าคนที่เล่นรถเก่าจะกลัวเรื่อง service แต่ว่าเรา service ให้จบๆไปก่อนขายเลย คือ service ใหญ่ไปเลย อะไรไม่ดีเราเปลี่ยน นี่ stopper เดิมๆนะครับผมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว รถคันนี้ล้มชนหนักไม่มีตามไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ เห็นฟงเห็นเฟรมข้างในหมดเลย นี่ดู part คาร์บอนเนี่ย สวยๆเลย อ๋อมีสีฝาเราขายไปจริงใจ เราทำสีฝามา เพราะมันไม่ใช่มันเป็นรอยล้มรอยอะไรนะพี่เฉมันเป็นรอยเก่าเก่าแบบเนี้ย
ใช่
ก็เลยเก็บเก็บเก็บให้สวยดีกว่า นี่ part คาร์บอนคาร์บอนหมดเลย ถังน้ำมันสีเดิมโรงงานนะครับผม นี่มีเกียร์โยงให้ด้วยเป็น Rizoma แต่เนี่ยท่อ เอส ซี พี่ว่าแท้ พี่ฉีว่าไม่แท้
ใช่
เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันว่าแท้ไม่แท้พี่จีอ่ะซูให้ให้ลูกค้าลูกค้าดูหน่อยแต่พี่ว่าแท้ว่ะจีเพราะว่า งานเทียมกระป๋องมันคาร์บอนไม่ใช่แบบนี้ อ่ะบางงหลังก็คาร์บอนโอเค ดิสหลังดอกเต็มๆนี่ยางก็เพิ่งยางดอกลึกๆยางเป็นปียี่สิบสามปลายปีนะพี่จีนะ
ใช่
เจ้าของเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ได้ขี่เลย
ยังนิ่มๆอยู่เลยโซ่
ไฟท้ายเป็น เอ็ม ดี
โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนนะ
โซ่สเตอร์เราเปลี่ยนเองกับมือเลยเพราะสเตอร์มันฟันล้มแล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยจบๆเอาไปใช้ยาวๆซื้อรถจากเราอ่ะก็คือเอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช่
คันนี้ได้สวยอ่ะผลใหญ่ แซด แปดร้อยที่เราเจอที่เราไม่ได้เอามาขายจริงๆนะเพราะว่ามันโทรมนะพี่จีนะ
ใช่
โทรมโทรมจัดเลยมันมันสภาพไม่น่าเอามาขายอ่ะ คันนี้เร่งมาอยู่แค่สี่หมื่นกับห้าร้อยห้าสิบเก้าโลแล้วเราขายไปแท้ๆเพราะรับประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือน เรา service ก่อนขายให้จบๆทุกคันนะครับผม ใครที่ตามร้านผมอยู่รู้เลยนะครับผม อ่ะสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ทจิ้มเดียวติดเลยนะครับผมเสียงเดินเบาเนียนมากเดี๋ยวผมพ่อฟัง เสียงเดินเบาโคตรเนียนไม่มีเสียงโซ่เรานี่ไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วดูนะพี่เก๋ ไม่มีควันขวาควันดำด้วย รถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผม service ให้จบๆแบบนี้ผมเปิดราคาเร้าใจให้ไปเลยนะครับผมแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีนะครับออกรถจบแค่ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนแค่ สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท หกสิบงวด ผมฝากกดไลค์กดแชร์รถคันนี้กันเยอะๆนะครับผมผมจริงๆผมอยากให้ได้รถดีๆไปใช้กันนะครับผมผมตั้งใจกับรถทุกคันจริงๆไม่ต้องห่วงเรื่อง service ครับรถของผมเอาไปเติมน้ำมันขี่ยาวๆอย่างเดียวขอบคุณทุกการติดตามครับ